อืมอืมอืมเอ้ย H H O P Shop โอเคเจอร้านละ เอิมร้านนี้ขายอะไรมั่ง เอาจริงๆร้านนี้ขายอะไร ไม่ตอบกูอีก ยำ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 อุ๊เจออีกร้านละ เฮ้ยยินดีต้อนรับสู่เชมช็อป ร้านนี้ขายอะไรมั่ง เออก็ตามที่เห็นแล้วนะเฮ้ยแล้วทำไมมึงต้องพูดเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นคำทักทายเมื่อเวลาเราทักทายเราก็ต้องพูดเฮ้ยเอาที่สบายใจเอ๊ะ สีตัวหลังนั่นคืออะไร อ้อพวกเราเป็นแค่ตัวประกอบฉากนะไม่ต้องมาสนใจเราก็ดำเนินเรื่องต่อไปได้เลยโอเคและไอ้นี่ราคาเท่าไหร่ก็มันราคาหนึ่งล้านเหรียญเฮ้ยหนึ่งล้านแพงชิบหายก็ก็ก็มันเป็นของแลนน่ะโอ้ยมันก็แค่หูฟังเออเดี๋ยวกูเอามาตั้งมาจ่าย เฮ้ยมันชิบหายแล้วมันใหม่อีกแล้ว โอเคกูเอาตังมาจ่ายแล้วเฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกกูไม่ยืมมึง เนี่ยนี่เอาจริงดิมึงจะตามกูไปถึงไหนเนี่ย ถ้าฉันจับตัวแกได้ฉันจะได้มีอำนาจ อำนาจที่อะไรของมึงวะก็ถ้ากูจับมึงได้กูจะเอาไปทำบาเรียอะไรนะ เนี่ยได้เวลาจำจัดแก บ้าบามปั๊มดิดำปั๊ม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 ยอมปั๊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 มจัดจัดจัดทำเฮียอะไรเนี่ยนี่คือเพลงของฉันโอ้มึงรู้ตัวไหมเพลงมึงโคตรห่วยเลยว่ะ ใช่ฉันรู้นะเอาจริงๆนะมึงควรที่เปลี่ยนพวกเอออะไรนะเปลี่ยนพวกหาจำไว้ เปลี่ยนเพลงเฮ้ยเดี๋ยวมึงจะไปไหนน่ะตามปั๊มพี่นางปั๊มปั๊มปั๊ม เอ้าสวัสดีเจ้าหนู ขอดื่มหน่อย ดื่มเลยดื่มเลยดื่มเลย สดชื่นไปละ ไว้เจอกันโอ้สวัสดีอันดอยหัวแปก ไว้เจอกัน ร้อน ร้อนชิบหาย อืม อืมโอเคนั่นแหละ ฮะอะไรนะ น้ำจะรู้กันนะอะอะไรนะไม่ได้ยิน น้ำ กูไม่ให้หรอกเว้ย กูต้องการน้ำมึงจำเมื่อตอนที่แล้วใช่ไหมที่มึงตัดสะพาน ทางบ้านของกูอมน้ำอยู่ น้ำใช่ไหมอ่ะเอาไปอ้าวมึงเอาน้ำร้อนมาทำเหี้ยเลย เดี๋ยวบอกว่ามึงอยากได้น้ำ อืม
เครื่องกินเครื่องเล่น
อืมไปเลยไปเลยกลับตู้ปลามึงเลย กูจะจบ